ดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสองไม้เท้านะครับหรือว่า Two of Wands นะครับไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับคนคนหนึ่งที่ยืนรอคนคนรักของเขาอยู่อะ ฉันไพ่ใบนี้เหมือนกับอาจจะมีการจากไปของใครสักคนหนึ่งหรือความรักของชาวราศีพฤษภที่โสดอยู่หรือกำลังมองหาความรักใหม่ๆอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้คือความก้าวหน้าคือการที่เหมือนกับมองเห็นแสงสว่างมองเห็นอนาคตเห็นไหมครับที่คุณยืนอยู่แบบนี้ไม่ไปตามเขากลับมาเนี่ยก็เพราะเหมือนกับเราเห็นแสงสว่างหมายความว่าเราพยายามใช้เหตุผลพยายามทำให้เหมือนกับทำดีที่สุดแล้วอะเคลียร์เรียบร้อยแล้วเหมือนกับทำไปด้วยความรักความเข้าใจทำดีที่สุดแล้วทำเข้าใจความรักอย่างเต็มที่แล้วอะฉันไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับถ้าเกิดเขาเห็นเราเป็นความรัก เห็นเราเป็นท้องฟ้านะครับเห็นเราเป็นท้องฟ้าหมายความว่ารักเราเท่าฟ้ารักเรามากๆหรือเห็นเราเป็นความดีเป็นความสว่างนะครับเป็นความคิดถึงเรามากพอหรือรักเรามากพอเนี่ยเขาจะตามรักคืนสู่หัวใจเขาจะตามเรากลับไปเองเขาจะมาตามหาเราเองอะเพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยคุณแค่จะบอกคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดรักเราจริงคิดถึงเราจริงเนี่ยตามหาฉันให้พบนะยังไงเราก็อยู่ที่เดิมตลอดเห็นไหมครับคนคนหนึ่งยืนอยู่ที่เดิมก็เหมือนกับชาวราศีพฤษภหลายท่านแหละที่เหมือนกับ ตื่นมายังมองหาเขาอยู่เลยตื่นมายังคิดถึงเขาอยู่เลยนะครับตื่นมายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอยู่ที่ห้องห้องเดิมเบอร์ก็เบอร์เดิมนะครับใช้มือถือเดิมใช้ไลน์อันเดิมใช้ Facebook อันเดิมใช้ Instagram อันเดิมนะครับ หรืออยู่ที่เดิมวันนี้ไม่เคยไปไหนเลยแต่สองไม้เท้าเป็นเสมือนกับเราการที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เขาเป็นคนจากเราไปอะนะครับหรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะกันเลิกลากันไปก็ตามเนี่ยแต่ไพ่เป็นที่หมายความว่าถ้าเกิดเขาคิดถึงหรือต้องการหรือรักกันหรือเชื่อมั่นในความรักกันจริงๆเนี่ยก็จะกลับมาแก้ไขก็จะกลับมามากพอนะครับเพราะหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เคยเดินอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับไม้เท้ามีอันหลังด้วยข้างหลังด้วยคุณเคยเลือกเขาแล้วคุณเคยรักเขาแล้วคุณก็เคยเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพฤษภหลายท่านเคยเลือกเขาเคยคิดว่าเขาจะเลือกเราด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องยอมอะเพราะเราเหมือนกับเราคิดว่าเขาจะเลือกเราแต่เขาจะไปเลือกคนอื่นนะครับสุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้บอกให้เขาเลือกเราเราก็ไม่สามารถไปบังคับเขาได้อะมันก็เลยเหมือนกับต่อให้เราพูดว่าไม่ยอมต่อให้เราพูดว่าให้เขากลับมาคิดถึงเขารักเขามากแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ใจของเขาด้วยนะครับพอไพ่ไปต่อมาเนี่ย ขึ้นมาว่า The Hierophant คุณสองคนจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เคยแต่งงานกันหรือเคยมีความเชื่อมั่นในความดีต่อกันเคยรักกันมากๆเคยเข้าใจกันเคยดีต่อกันมาก่อนเขาเป็นคนหนึ่งที่เคยใส่ใจคุณมาก่อนเห็นไหมครับผู้ชายผู้หญิงหรือเพศที่สามดูคลิปนี้ได้หมดเลยนะครับ Hierophant หมายความว่าเปรียบเสมือนกับการที่เคยรู้จักครอบครัวเคยแต่งงานกันเคยเชื่อมั่นในความรักกันต่อกันมากๆเลยแต่อยู่ๆไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่า Hierophant คนที่ดีกับเราในวันนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นคิงถือดาบกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเรา คนที่รักสุดท้ายเนี่ยคนที่รักและไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดอะ King of Swords หรือพระราชาถือดาบใบนี้ก็เลยเหมือนกับ ตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับเปลี่ยนไปนะ ไม่เห็นเหมือนคนเดิมเลย เปลี่ยนไปนะไม่เห็นเหมือนคนที่เคยรักเคยดีกับเราเลย เขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขาเคยเป็นคนที่รักเรามาก่อน ดีกับเรามาก่อน วันนี้อาจจะมีการที่เป็นคิงถือดาบหมายความว่าอาจจะบอกเลิกบอกลาคุณไปนะครับ อาจจะทิ้งคุณไป นะครับ แต่อาจจะมีเหตุผลที่แบบว่ามากมายเลยในการที่บอกเลิกบอกลาเช่น ทะเลาะกันนะครับ การนอกใจ การที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยดีกับเขาตลอด คิดว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับแม่พระเป็นเหมือนกับพ่อพระคอยช่วยเหลือห่วงใยรักเขามานานทนกับความเจ็บปวดเสียใจกับเขามานานเนี่ยและคิดว่าเราจะทนได้ ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ก็เหมือนกับชาวราศีพฤษภเนี่ยอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าใจหนึ่งก็รักเขานะ ใจหนึ่งก็รักเธอนะ แต่อีกใจหนึ่งก็เกลียดสิ่งที่เขาทำเกลียดสิ่งที่เธอเป็นนะนะครับ เพราะใจของเราเนี่ยเชื่อมั่นในความรักมากๆเชื่อใจไว้ใจเขามากรักเขามากที่สุดอะแต่ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราไม่คิดว่าเขาจะใจร้ายขนาดนี้เพราะฉะนั้นไพ่ของคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับพอเขาเห็นคุณเนี่ย ไม่กลับไปไม่ตามเขานะครับ เห็นคุณไม่สนใจเขาเห็นคุณเหมือนกับอยู่ที่เดิมนิ่งๆนะครับ อยู่ได้แล้วหรือมองเห็นอนาคตนะครับ หรือปล่อยวางความรักไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขารักคุณจริงเขาคิดถึงคุณจริงเขาจะกลับมาพยายามทำเพื่อคุณเนี่ย พอคุณคิดแบบนี้นะครับ หรือคุณรู้สึกเหมือนกับการถอยมาอยู่ที่ของเรา การกลับมายืนอยู่ที่เดิม กลับมาอยู่ที่ของเรานะครับ แล้วรอดูว่าเขาจะทำไงต่อไปเนี่ย เขาเห็นชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ไม่สนใจอยู่บนโลกของคุณ อยู่ที่ของคุณหรือนิ่งไปหรือหายไปเนี่ย คิงถือดาบครับ เขาก็เจ็บนะ เห็นไหมครับ คิงถือดาบจะเห็นว่าเขาถือดาบในมือก็จริงนะ แต่เขาก็เหมือนกับโดนมีดบาดด้วยอ่ะ คนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ย เขาเห็นคุณไม่สนใจ เห็นคุณเหมือนกับไม่กลับไปเนี่ย เขาก็เจ็บนะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับคิงถือดาบเข้ามา หมายความว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยท่านจะเหมือนกับมีโลกของคุณและ อาจจะไปเริ่มต้นใหม่หรืออาจจะเหมือนกับอยู่ที่ของเราอย่างมีความสุข หรือเริ่มมองเห็นอนาคตและเช่น มองเห็นอนาคตที่หมายความว่าไปโฟกัสเรื่องการงาน ไปโฟกัสเรื่องความรักใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา มีดวงพบเจอความรักที่ดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งที่ไม่ดีด้วยนะ เพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าสองไม้เท้าอะออกมาจากไม้เท้าอันเก่าไปเจอไม้เท้าอันใหม่ที่สดใสกว่ามั่นคงกว่าจริงจังมากกว่า ไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดไม่ต้องมานั่งตกต่ำไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดเสียใจถูกเขาทำร้ายแล้วอะไพ่ใบนี้ก็เป็นเสมือนกับคิงถือดาบหมายความว่าเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาก็เจ็บนะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยกำลังจะเสียคุณไปเนี่ยเขาก็เสียใจแล้วก็เจ็บปวดเช่นกัน แต่เขาทำร้ายคุณตอนที่เขา ทำร้ายคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นไง ฉันไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่าคิงถือเหรียญเข้ามาครับ King of Pentacles นะครับคนคนนี้ทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปนะเขามักจะกลับมาคิดได้นะครับตอนที่คุณเนี่ยกำลังจะไปได้ดีแล้วตอนที่คุณกำลังจะไปเหมือนกับไปเจอสิ่งดีๆกำลังเชื่อมั่นในความรักเช่นการไปสวดมนต์นั่งสมาธิการเชื่อมั่นในเวรกรรมเพราะ Hierophant คือไพ่ของการที่เหมือนกับเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในความรักที่มันยิ่งใหญ่ไว้ใจรักคนที่รักนะครับพยายามทำดีมาตลอดสุดท้าย กลับมาอยู่ที่เดิมสุดท้ายทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่อ่ะมันก็เลยเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับเจ็บเสียใจก็ต้องเดินออกมานะครับเพราะเราคิดว่าเขาจะรักเราเชื่อมั่นในตัวเรา เหมือนที่เรารักเราไว้ใจเชื่อมั่นในตัวเขาอะแหละหลายๆคนจะมองว่าเฮ้ยเราแต่งงานกันแล้วนะเดี๋ยวมองถึงขั้นแต่งงานการสร้างชีวิตกันเลยอะนะครับ ไพ่ใบนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ King of Pentacles คนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยจะกลับมารักษาคุณ จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเขายังต้องการคุณอยู่นะ เขาอยากให้คุณกลับไป ในวันที่คุณเนี่ยเดินออกมาแล้ว ในวันที่คุณเนี่ยกำลังจะไปได้ดีแล้ว แต่เห็นไหมครับ คุณกลับไปได้ไหมเขาจะบอกคุณแบบนี้ เพราะเขารู้เลยว่าคุณเนี่ยคือคนที่คอยช่วยเหลือคอยปกป้องเขาคอยให้สิ่งดีกับเขามาตลอด แต่เขาทำร้ายคุณในวันที่คุณรักเขา แต่พอเขาจะเสียคุณไปเนี่ย เขากลับมาเห็นคุณค่า กลับมารักษาคุณทีหลัง ฉันคิงถือเหรียญใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเนี่ยนะครับ ไม่เกินหกเดือนนะหกดาบนะครับสามเดือนหกเดือนเนี่ย ควรจะยังให้โอกาสเขาอยู่ ควรจะลองรับฟังหรือส่งคลิปนี้ไปบอกเขาอยู่ แต่เกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินสามเดือนหกเดือนแล้วเนี่ย เกินแล้วนะ ผมตอบเลยว่าคิงถือเหรียญเข้ามา Hierophant น่ะ เราทำดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณทำดีเต็มที่แล้ว คุณเชื่อใจไว้ใจเขาแล้วอะสุดท้ายเขาทำร้ายเราก่อน เขาทิ้งเราก่อน เราก็เลยกลายเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่คิงถือเหรียญกลับไปเพราะว่าเหมือนกับ ทำดีแล้วให้เขาทุกอย่างแล้วให้ไปทั้งหัวใจเห็นไหมครับ ให้ไปทั้งขั้นดูแลการดูแลการใส่ใจการช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับ หรือมองเขาเป็นคนที่มีคุณค่ามองเขาเป็นคนที่เรารักมากที่สุดหัวใจอ่ะเราไม่เคยรักใครขนาดนี้เลยนะ เห็นไหมครับ คุณสามารถมีหนทางมีตัวเลือกนะครับ มีคนมากมายที่มองเห็นว่าอยากให้คุณเนี่ยเป็นแฟนเขา มีตัวเลือกมากมาย มีอนาคตมากมาย แต่คุณเลือกคนคนนี้นะครับ คุณรักคนคนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับเราให้ใจเขาไปแล้วให้ความรักเขาไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ รักเขาครั้งละคน เชื่อใครได้เชื่อใจได้คนละครั้งนะครับ ประมาณนี้เลย ไพ่ใบนี้ก็เป็นเสมือนกับไพ่ด้วยตามนะครับ อาจกำลังร้องไห้อยู่ก็ได้ เพราะสามดาบหรือ Three of Swords ใบนี้หมายความว่าไม่ใช่คุณไม่เจ็บนะ ที่คุณถอยออกมาที่คุณนิ่งไปเนี่ย ไม่ใช่ไม่คิดถึงนะ ใจนึงก็รัก ใจนึงก็เจ็บ ใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาทำร้ายกับเราอะไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับสามดาบหมายความว่าใครอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า นะครับ หรืออาจจะเหมือนกับถูกทำร้ายจิตใจอยู่บ่อยครั้ง นั่นมันเหมือนกับหัวใจของเราเนี่ยหยุดสักทีได้ไหมหยุดทำร้ายได้ไหมเราขอหัวใจของเราคืนได้หรือเปล่า เพราะเหมือนกับถ้าเกิดถามว่าเจ็บแค่ไหนอะ ฝนที่มันตกลงมาบนฟากฟ้าเห็นไหมครับ ช่วงที่หน้าฝนด้วย ฝนมันตกลงมานั่นมันคือน้ำตาที่มันตกหนักมากๆเลยร้องไห้หนักมากนะครับ มันคือน้ำตาแห่งความเสียใจอะถามว่าเราเจ็บแค่ไหนถ้าเกิดเขาไปรักใครอีกคนนึงอะมันก็เหมือนกับเราเจ็บมากนะ เพราะเหมือนกับเรามีเขาแค่คนเดียว เพราะโลกนี้มีเขา เพราะโลกนี้คือของเราอะเพราะเขาคือโลกของเรา เพราะเขาคือคนที่เรารัก มีคุณค่าของเรานั่นแหละ มันก็เปรียบเสมือนกับเรามีเขาแค่คนเดียว เราอยากจะบอกเขาให้รู้แค่นั้นว่าหยุดบอกเลิกบอกร้าย หยุดบอกเลิกบอกลากันสักทีหนึ่งหยุดทำร้ายกันสักทีหนึ่งประมาณนี้ หยุดนอกใจกันได้แล้วนะครับ ไพ่สามดาบเปรียบเสมือนกับ เพราะเราเจ็บ คิดซะว่าสงสาร คิดซะว่าน้ำตาแห่งความเสียใจอ่ะ มันคือฝนที่ตกลงมานั่นน่ะแหละ นะครับ มันคือน้ำตาแห่งความเสียใจอ่ะ ถามว่ารักแค่ไหนลองนับท้องฟ้านับทะเลนะครับ นับ น้ำทะเลนับท้องฟ้านับทรายนับภูเขา นั่นคือความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่คุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเรารักเขามากแค่ไหนนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือการที่เหมือนกับชาวราศีพฤษภอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าคิดซะว่าสงสาร ถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกินสามถึงหกเดือนเนี่ย อย่าลงทัณฑ์ด้วยการนอกใจหยุดทำร้ายนะครับอย่าลงทัณฑ์ด้วยการลาจากกันเลยแต่ถ้าเกิดใครเลิกลากันไปเกินสามเดือนหกเดือนแล้วเนี่ยผมทำนายแบบนี้นะว่ามันอาจจะเหมือนกับไพ่สามดาบ ให้อภัยตั้งกี่ครั้งแล้วสุดท้ายก็เจ็บเหมือนเดิมเจ็บมาตั้งกี่ครั้งแล้วจนหัวใจของเราเนี่ยต้องขอหัวใจเราคืนแล้วอะ ผมเลยทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินสามเดือนหกเดือนเนี่ยมันคือการที่คุณหลุดพ้นจากความเสียใจแล้วเพราะเจ็บมากเจ็บจนไม่ไหวแล้วอะเลยต้องขอหัวใจของเราคืนนะครับแต่ไพ่สามดาบหมายความถ้าเกิดเราสั่งใจให้เลิกเขารักเขาได้เนี่ยเราทำไปแล้วสั่งใจให้ลืมเธอได้เราทำไปแล้วไม่ต้องเจ็บไม่ต้องรอไม่ต้องมานั่งอยู่แบบนี้ไม่ต้องมาอยู่ที่เดิมแบบนี้หรอกใครหลายคนยังไปไหนไม่ได้เพราะ ยังคิดอยู่เลยว่าเขาจะกลับมาไหมคนที่แต่งงานคนที่เคยบอกว่ารักกันคนที่เคยสัญญาต่อกันตั้งมากมายเนี่ยจะกลับมาเห็นคุณค่า เห็นความดีต่อกันอยู่หรือเปล่าถึงทำนายแบบนี้ก่อนว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไม่เกินสามหกเดือนจะมีการ The Sun ครับ จะมีการกลับมาถ้าคุณส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือพูดกับเขาแบบที่ผมพูดนะกันเพราะไพ่ The Sun หมายความว่าคนคนรักคุณเนี่ยเขาจะทำร้ายคุณด้วยอารมณ์นะครับแต่เห็นเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาก็เจ็บแต่สุดท้ายพอคุณนิ่งไปนะแต่คุณเคยส่งข้อความสามดาบไปแล้วเห็นไหมครับคุณเคยบอกรักเขาบอกคิดถึงเขาแล้วใครก็ตามถ้าเกิดบอกรักคนที่เขาทิ้งเราเนี่ยหรือบอกคิดถึงหรือบอกขอโทษเขาไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือ The Sun หมายความว่าสักวันนึงเขาจะกลับมาหาคุณถ้าเกิดเลิกลากันไม่เกินสามถึงหกเดือนนะเขาจะกลับมาหาคุณภายในช่วงของประมาณปีนี้หรือไม่เกินพฤษภาคมปีหน้านะครับจะกลับมา The Sun หมายความว่ากลับมาเคลียร์กลับมาเข้าใจกลับมาติดต่อกลับมารู้แล้วว่าคุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนเพราะเขาเป็นเหมือนกับคนที่ทิ้งถือดาบเหมือนกันเขาก็เจ็บปวดเสียใจที่ไม่มีคุณเหมือนกันเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาก็เจ็บนะเขาก็ได้รับความเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณน่ะเช่นการนอกใจก็อาจจะไปเจอคนอื่นทำร้ายเขากลับเขานอกใจคุณได้เขาก็นอกใจคนอื่นได้เขาทำร้ายคุณได้เขาก็ทำร้ายคนอื่นได้เช่นกันน่ะแต่ถ้าเกิดเขาไปได้ดีนะผมนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนหนึ่งปีแล้วเนี่ยหรือสองปีแล้วเนี่ยไม่กลับมาแล้วอันนี้เขานายแบบ ชัดเจนแล้วก็ส่วนใหญ่เลยนะอันนี้ผมขอตอบแบบนี้นะกันทำนายแบบนี้เลยนะครับไพ่ใบต่อมามาดูความรักของชาวราศีพฤษภแล้วก็การแนะนำนะครับในเดือนกันยายนกันดีกว่า ไพ่ The Hermit อย่างที่บอกครับถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีสองปีแล้วเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันไม่กลับมาแล้วไม่กลับมาแล้วหมายความว่าอาจจะเหมือนกับเห็นคุณค่าคุณอาจจะเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจที่เห็นคุณไม่สนใจเห็นคุณไปได้ดีอ่ะเห็นชาวราศีพฤษภกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่หรือลืมเขาหรือว่าออกมาจากเขาได้แล้วหลุดพ้นแล้วเนี่ยแต่เขาก็มีการ The Hermit อ่ะมันมีการที่เขานึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้นึกถึงความรักความใส่ใจนะครับไม่เคยมีใครรักหรือดีเขาเท่านี้หรือเคยให้คุณค่าเขาเท่านี้มาก่อน ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าไม่ว่าจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนก็ตามความคิดถึงหรือหัวใจของคุณเนี่ยมันยังมีคุณค่าในหัวใจของเขาอยู่เลยเหมือนคำว่ารักสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะมันยังอยู่ในหัวใจของเขาอยู่เลยเขายังจดจำได้สิ่งดีๆได้นะครับแต่จะกลับมาเมื่อถึงเวลานั่นแหละ ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าหกดาบ ใครที่เลิกราคนรักไปเกินหกเดือนคุณอาจจะเคยคนนึงที่เหมือนกับเหนื่อยเหลือเกินเจ็บเหลือเกินอ่ะกำลังร้องไห้เสียใจอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำแต่เห็นไหมครับทำไปเถอะทำดีกว่าไม่ทำเขาอาจจะเหมือนกับคนที่ไม่อยากจะไปกับเราแล้วอะแต่หกดาบหมายความว่าทำให้พอเจ็บให้พอเสียใจร้องไห้ให้พอนะครับ และหกดาบหมายความว่าเมื่อคุณทำไปแล้วเกินหกเดือนนะครับแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ย มันคือการตอบแล้วว่า หกดาบมันคือการที่เหมือนกับเราทำเต็มที่แล้วจริงๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้เจ็บจนพอแล้วพอแล้วพอสักทีนะครับหกดาบก็ได้ทำนายแบบนี้ว่าคุณไม่ต้องเจ็บแล้วนะ อย่างน้อยใครที่ทำแบบนี้ทำให้คนที่คุณรักเนี่ยบอกเขาว่านึกเสียว่าสงสารบอกเขาว่ารักเขามากแค่ไหนนับเม็ดทรายทั้งทะเลนับท้องฟ้าดูนับภูเขาดูก็รู้อะนะครับและฝนที่ตกออกมาคือน้ำตาแห่งความเสียใจเนี่ยบอกเขาแบบนี้มันคือทำให้เขารู้แล้วว่าเราเนี่ยเต็มที่แล้วเจ็บมากๆนะครับรักเขามากๆสุดหัวใจแล้วว่าสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่กลับมานั่นหมายความว่ามันก็เหมือนกับเราพยายามเจ็บปวดเสียใจ นะครับและพยายามไปเต็มที่แล้วกับความรักครั้งนี้นะครับ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรทำจนสุดนะครับแล้วมันจะได้ออกมาได้ไม่ใช่ว่าค้างคากันแบบนี้นะครับอยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจนอยู่ในความรักที่มันเหมือนกับรักสามเศร้ารักซ้อนอยู่แบบนี้ นะครับฉันไพ่ใบต่อมาก็จะทำนายว่า The Moon คุณอาจจะร้องไห้เสียใจในวันนี้แต่ The Moon หมายความเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดร้องไห้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดเสียใจเนี่ยเขาต่างหากล่ะหกดาบคิงถือดาบ เขาต่างหากล่ะที่ต้องเจ็บปวดเขาต่างหากล่ะที่ต้องเสียใจเพราะทำไมรู้ไหมครับ ไม่มีใครทนกับเขาได้ไม่มีใครรักเขาขนาดนี้ The Moon เห็นไหมครับเป็นดวงจันทร์คอยส่งแสงให้กับเขาขนาดนี้ร้องไห้กับเขาขนาดนี้หรือถูกเขาทำร้ายขนาดนี้แล้วยังอยู่อ่ะ ก็ทำนายว่าหกดาบหมายความว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยแหละเป็นคนที่อดทนกับเขามากอยู่กับเขามาตั้งมากมายนะครับทนกับเขาขนาดนี้เขาต่างหากล่ะที่ต้องเจ็บเสียใจเสียดายที่สูญเสียคนที่รักเขามากที่สุดไป ลองถามหัวใจตัวเองดูหลับตาดูนะครับไพ่ใบนี้ให้การแนะนำถ้าเกิดยังรักเขาอยู่ อาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาถ้าเกิดยังรู้สึกถึงกันอยู่คุณยังรู้สึกถึงเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บปวดคิดถึงเขายังนึกถึงเขาอยู่บ้างเล็กน้อยเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาทันอยู่นะครับหรือบอกเขาทันอยู่นะครับว่านึกเสียว่าสงสาร แต่ถ้าเกิดไพ่ใบต่อมาขึ้นมา Five of Wands ไปสุดท้ายครับคือบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่าถ้าเกิดเหมือนกับคุณกลับไปก็ยังทะเลาะกันอยู่กลับไปก็ยังเจ็บปวดหรือกลับไปแล้วเนี่ยเอาเชือกวิเศษมาผูกกันเอาไว้ดึงรั้งกันไว้ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ดึงไม่ได้แล้วอะไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับถ้าเกิดรักมันทำให้เขาเหนื่อยใจทำให้เขาเจ็บทำให้เขาเหมือนกับเสียใจอยู่กับเราไม่มีความสุขเนี่ยอยู่แล้วทำร้ายกันเนี่ยฝืนไปมันก็เท่านั้นเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับหกดาบต่อให้เชือกวิเศษผูกรั้งเอาไว้เหนี่ยวรั้งยังไงเนี่ยก็ได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำร้ายตัวเอง บางทีคุณต้องปล่อยเชือกนะนี่คือไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภทุกท่านเลย แต่สำหรับคนโสดหรือคนที่เลิกราคนรักไปแล้วเนี่ยผมทำนายว่ามันเหมือนกับเราจะหลุดพ้นนะครับหลุดพ้นไปอยู่ในที่ของเราอยู่กับโลกของเรามีโอกาสเจอความรักที่ดีเข้ามานะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกไปว่าไม้เท้าอันเก่ามันไปแล้วมันกลายเป็นไม้เท้าอันใหม่เจอความรักที่มันสดใสความรักที่มั่นคงความรักที่ดีๆอย่างน้อยมันก็ต้องไม่เจ็บไม่เสียใจ นะครับไปอยู่ไกลๆหลุดพ้นจากความเจ็บปวดแต่ The Sun นะครับกับ The Hermit คุณทำเต็มที่แล้ว The Moon นะครับคุณเจ็บจนพอคุณทำเต็มที่แล้วคุณพยายามทำจนเหมือนกับมันหลุดพ้นจากสิ่งที่มันมืดเพื่อไปเจอแสงสว่างเพื่อไปเจอสิ่งดีๆนั่นแหละ ผมถึงแนะนำการทำแบบนี้นะครับการทำแบบนี้ให้มันเหมือนกับดีกับตัวคุณเองด้วยแล้วก็ต่อคนที่คุณรักด้วยนะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่เก้าดาบนะครับ เขาเห็นนะครับว่าคุณเนี่ยเจ็บเขารู้นะครับว่าคุณเสียใจแล้วก็เหมือนกับรู้เลยว่าคุณยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยไม่ได้ไปไหนอ่ะแม้ว่ารอบตัวเราเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ไม่ไหวแล้วอะแต่คุณก็ยังอยู่ตรงเนี้ยเพื่อคิดถึงเขาเพื่อรักเขาจนกว่าจะหมดน้ำตาจนกว่าจะหมดความรู้สึกจนกว่าจะหมดความคิดถึงหมดอะไรไปเองนั่นแหละเขารู้ว่าคุณเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าสามเหรียญ เขาอยากให้คุณกลับไปอยู่นะครับเขาอยากให้คุณเหมือนกับติดต่อเข้าไปคุยกับเขาไปอยากให้คุณยอมเขาอะทั้งทั้งที่เขาไม่กลับมาทั้งที่เขาเนี่ยทำร้ายคุณทั้งที่เขามีคนอื่นเช่นสามเหรียญสามดาบจะเป็นการพูดคุยไม่เข้าใจกันเรื่องอารมณ์การนอกใจ แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าไพ่แปดดาบ สุดท้ายคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาก็จะเจ็บปวดเสียใจที่ต้องเหมือนกับเสียคุณไปอะนะครับเหมือนเสียคนที่รักเขามากที่สุดไปเสียคนดีๆคนนึงไปเลยอย่างน้อยเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่างน้อยมันก็ได้แค่นั้นก็ถือว่าดีแล้วแม้ว่าจะเลิกกันไปแม้ว่าจะไม่กลับมา แต่มันก็ได้ความรักได้หัวใจนะครับได้สิ่งดีที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วอะนะครับฉันไพ่สิบเหรียญใบนี้หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยยังไงก็ตามช้าหรือเร็วก็ตามจะกลับมาเห็นว่าคุณใส่มงกุฎจะเห็นกลับมาเห็นว่าคุณเนี่ยมีหัวใจที่มันมั่นคงรักเขามากแค่ไหน แล้วเขาจะรู้เลยว่าคนที่เรารักมากที่สุดเนี่ยสุดท้ายคือคุณนะครับที่ดีกับเขารักเขาอดทนกับเขาเข้าใจเขามากที่สุดแต่เขาจะไปเลือกคนอื่นมากกว่าไปเลือกคนที่ดีกว่าเรานะครับอาจจะบอกว่าเราไม่ดีพออาจจะมองว่ารักเรากินไม่ได้แต่สุดท้ายเห็นไหมครับสิบเหรียญน่ะคุณคือคนที่เข้าใจแล้วก็รักเขาดีแล้วนะเต็มที่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วมั่นคงกับเขา นะครับเขาก็รู้ว่าเขาเคยรักคุณเคยบอกว่ารักกันเคยใส่ใจคุณมาก่อนเคยเป็นคนดีกับคุณมาก่อนแต่วันนี้เขาเปลี่ยนเพราะอาจจะมีใจเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมหรือเพราะว่าใจเธอไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ออราเคิลใบนี้แนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่า The Snow White นะครับ หมายความว่าให้ทำเหมือนกับ Snow White อะเชื่อมั่นในความรักด้วยความจริงใจเชื่อมั่นในความรักที่บริสุทธิ์เถอะให้ไปด้วยหัวใจนั่นแหละสุดท้ายแม้จะได้ความเจ็บปวดเสียใจกลับคืนมาแต่ก็เพราะรักแท้เนี่ยแหละให้ใครสักคนด้วยรักแท้ให้ใครสักคนด้วยความดีความจริงใจเนี่ยแหละ ถ้ารักเราจริงถ้ามันดีจริงเนี่ย เดี๋ยวมันก็กลับมาแก้ยาพิษเดี๋ยวมันก็กลับมาจุมพิษเรากลับมากอดเรากลับมารักเราเองอะนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วก็หลับไหลเราก็แค่คิดซะว่าเราหลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่มันอาจจะนานหน่อยมันจะหลับไปช่วงนิรันดร์มันอาจจะเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจเจ็บหัวใจเพราะโดนแอปเปิลอาบยาพิษเพราะความไว้ใจความเชื่อใจนะครับแต่สุดท้ายคุณต้องตื่นขึ้นมาพบความจริงนั่นแหละและอาจจะพบเจอคนดีๆสักคนหนึ่งเข้ามาเหมือนกับสโนไวท์ก็ได้นะเจ้าชายของคุณจริงๆคนรักดีๆของคุณจริงๆนะครับผม ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ